ขออนุญาตนำภาพจากสื่อดิจิทัลเปิดกรุหลวงวิจารณ์เจียรนัย ที่ได้ออกมาเผยแผ่พระสมเด็จและของมีค่าทางประวัติศาสตร์มากมาย โดยผ่านสื่อช่อง YouTube ทำให้ผู้หวังพึ่งพระที่เคารพบูชาในอิทธิคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังษี ได้ทราบถึงพระสมเด็จว่าจะเป็นพิมพ์ไหนทรงใดก็ตามขอให้เป็นของแท้ที่สำเร็จโดยบุญญฤทธิ์อิทธิบารมีของเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังษี ก็จะเป็นสิ่งที่ควรบูชาอันเป็นมงคล ช่างหมู่บ้านลานมะเกลือ ช่างแกะแม่พิมพ์ถวายสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังษี ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า ชุดวังนาคจำนวน ยี่สิบเอ็ด แม่พิมพ์มีพิมพ์ต่างๆดังต่อไปนี้ หนึ่ง พระพุทธรูปสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก สิบสอง องค์ สอง พระพุทธรูปสี่เหลี่ยมชิ้นฟักพิมพ์เจดีย์ สาม พระพุทธรูปพิมพ์ขุนแผน สี่ พระพุทธรูปสี่เหลี่ยมชิ้นฟักพระเจ้าห้าพระองค์ ห้า พระพิมพ์ท่านโตนั่งสมาธิแจวเรือออกบิณฑบาต หก พระพิมพ์ท่านโตนั่งสมาธิแจวเรือออกบิณฑบาต เจ็ด พระพุทธรูปสี่เหลี่ยมชิ้นฟักพิมพ์ขี่วัว แปด พระพุทธรูปสี่เหลี่ยมชิ้นฟักพิมพ์ก้างปลา เก้า พระพุทธรูปสี่เหลี่ยมชิ้นฟักพิมพ์ปรกโพก้างปลา สิบ พระพิมพ์ขุนแผนอุ้มนาง สิบเอ็ด พระพุทธรูปสี่เหลี่ยมชิ้นฟักพิมพ์ฐานแซมแจวเรือ สิบสอง พระพุทธรูปสี่เหลี่ยมชิ้นฟักพิมพ์อกคุดเสียนบาท สิบสาม พระพุทธรูปสี่เหลี่ยมชิ้นฟักพิมพ์ใบโพใหญ่พิมพ์ขาโต๊ะสามชั้น สิบสี่ พระพุทธรูปสี่เหลี่ยมชิ้นฟักพิมพ์ปางห้ามญาติ สิบห้า พระพุทธรูปสี่เหลี่ยมชิ้นฟักพิมพ์ขี่กระต่าย สิบหก พระพุทธรูปสี่เหลี่ยมชิ้นฟักพิมพ์เจดีย์แจวเรือบิณฑบาต สิบเจ็ด พระพุทธรูปสี่เหลี่ยมชิ้นฟักพิมพ์แจวเรือบิณฑบาต สิบแปด พระพุทธรูปสี่เหลี่ยมชิ้นฟักพิมพ์เทวดานั่งสมาธิ สิบเก้า พระพิมพ์ท่านโตนั่งวิปัสสนา ยี่สิบ พระพุทธรูปสี่เหลี่ยมชิ้นฟักพิมพ์สังคติ ยี่สิบเอ็ด พระพุทธรูปสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก พิมพ์สังคติสิบสองชั้น จึงได้รู้ว่า พระที่ตนเก็บสะสมรักษามานั้น เรียกว่า พระพุทธรูปสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก พิมพ์เทวดานั่งสมาธิ ช่างหมู่บ้านลานมะเกลือแกะแม่พิมพ์ถวายปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า เรียกว่า พระวังหลัง เมื่อนำพระของตนที่เก็บรักษามานาน โดยไม่ทราบถึงประวัติ หลักฐานการสร้างพระที่แน่ชัด จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้มีการเผยแผ่แม่พิมพ์พระมากมาย รวมทั้งเนื้อหามวลสารการสร้างพระที่มีหลักฐานที่จับต้องได้ จึงทำให้กระผมปลงใจเชื่อว่า พระที่ตนเก็บรักษามานั้นสำเร็จโดยบุญญฤทธิ์อิทธิบารมีของเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังษี